นิทานสั้นตอนพี่สู้กับการสร้างโรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์พลังงานธรรมชาติศูนย์ต้นทุนจากเศษซากและไอเดีย พี่สู้นั่งอยู่หน้าบ้านต้นไม้ลอยน้ำของเขา มองดูสายน้ำที่ใสสะอาด แต่ในใจกลับคิดถึงกองขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน น้องประหยัด บ้านของเราเป็นมิตรกับธรรมชาติแล้ว แต่โลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยขยะอันตราย โดยเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีทั้งพลาสติกและโลหะหนัก เราจะช่วยโลกได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องเสียเงินทุนสร้างโรงงานแพงๆครับน้องประหยัดประมวลผลข้อมูลด้วยความรวดเร็ว จากการวิเคราะห์การจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ศูนย์ต้นทุน คือการสร้างโรงงานรีไซเคิลพลังงานธรรมชาติครับ สถานที่ใช้พื้นที่ว่างใต้สะพานเก่าที่ไม่ใช้แล้ว เป็นโครงสร้างหลักของโรงงาน โครงสร้างโรงงานใช้โครงเหล็กเก่าจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกทิ้ง และแผ่นพลาสติกรีไซเคิลจากขวดน้ำอัดลม มาทำเป็นผนังและหลังคา พลังงาน ติดตั้งกังหันลม DIY ขนาดใหญ่ทำจากใบพัดลมเก่า และแผงโซลาร์เซลล์ทำมือจากวัสดุรีไซเคิลเพื่อผลิตไฟฟ้าให้โรงงาน อุปกรณ์รีไซเคิลสร้างเครื่องมือพื้นฐานจากชิ้นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำมาปรับปรุง เช่น เครื่องบดพลาสติกจากเครื่องซักผ้าเก่า เครื่องแยกโลหะจากแม่เหล็กไฟฟ้าในลำโพงเก่า กระบวนการน้องประหยัดจะออกแบบระบบการคัดแยก ถอดประกอบ และแปรรูปขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นวัตถุดิบใหม่ โดยใช้พลังงานและเครื่องมือศูนย์ต้นทุน แรงงาน จะใช้หุ่นยนต์รีไซเคิลตัวจิ๋ว DIY ที่สร้างจากชิ้นส่วนของเล่นเก่า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ น้อยๆ ช่วยในการคัดแยก พี่สู้ตื่นเต้นมาก ตาลุกวาว โรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์พลังงานธรรมชาติศูนย์ต้นทุน สุดยอดไอเดียเลยน้องประหยัด ถ้าเราทำสำเร็จ เราจะช่วยโลกและสร้างรายได้จากขยะได้ด้วย มาเริ่มกันเลย หลังจากได้แผนการสร้างโรงงานที่ชัดเจน พี่สู้และน้องประหยัดก็ออกสำรวจพื้นที่ใต้สะพานเก่าที่เล็งไว้ ซึ่งเต็มไปด้วยเศษซากและกองขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกทิ้ง พวกเขายังได้รวบรวมโครงเหล็กเก่าจากตู้คอนเทนเนอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถนำไปปรับปรุงใช้เป็นเครื่องมือในโรงงานได้ พี่สู้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่เขาพบ เพราะนั้นหมายถึงวัตถุดิบศูนย์ต้นทุนที่กำลังจะกลายเป็นโรงงานแห่งอนาคต
Okay.
เมื่อได้วัสดุและอุปกรณ์เพียงพอ พี่สู้และน้องประหยัดก็เริ่มลงมือสร้างโรงงานใต้สะพานเก่าทันที พี่สู้ใช้โครงเหล็กจากตู้คอนเทนเนอร์มาเป็นโครงสร้างหลักและประกอบแผ่นพลาสติกรีไซเคิลเป็นผนัง ส่วนน้องประหยัดก็ควบคุมหุ่นยนต์ตัวจิ๋วให้ช่วยติดตั้งกังหันลม DIY จากใบพัดลมเก่า และแผงโซลาร์เซลล์ทำมือบนหลังคาเพื่อให้โรงงานมีพลังงานใช้เอง ทั้งคู่ทำงานอย่างขมักเขม้นและมีความสุข ในที่สุด โรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์พลังงานธรรมชาติศูนย์ต้นทุนของพี่สู้ก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ โรงงานแห่งนี้ใช้พลังงานลมและแสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อนเครื่องมือรีไซเคิลที่สร้างจากชิ้นส่วนเก่าๆ และมีหุ่นยนต์จิ๋วช่วยคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ ทุกอย่างทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พี่สู้และน้องประหยัดยืนมองโรงงานของตัวเองด้วยความภูมิใจ เพราะมันคือหลักฐานว่าขยะสามารถสร้างโอกาสและคุณค่าได้อย่างแท้จริง โรงงานรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์พลังงานธรรมชาติศูนย์ต้นทุนของพี่สู้เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ สื่อมวลชนและผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมต่างยกย่องในความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดเปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน โรงงานแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่แปรรูปขยะ แต่กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการรีไซเคิลอย่างยั่งยืน และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเห็นคุณค่าของสิ่งที่ถูกทิ้งแล้ว ข้อคิดก่อนนอน นวัตกรรมที่ยั่งยืนคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด เมื่อธุรกิจของเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในการช่วยเหลือโลกและสังคม ผลงานนั้นจะส่งต่อแรงบันดาลใจ และดึงดูดความสนใจจากผู้คนโดยอัตโนมัติ นิทานจบแล้วครับ